อย่าลงไป
นุชโก้ ชาแนล สวัสดีครับวันนี้สิพามาเมืองยกสะดุ้งยกยอนะครับเด้อ บ้านแห่ครับ อืม อำเภอนามุ่นครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเมืองกันไปครับจังหวะย่างแรงครับช็อตย่างแรง ปลากำลังเรียนปลากำลังเดือดนี่ครับสะดุ้งสองขาครับนี่รุ่นไปน้ำกันเอาเมืองเมืองเมือง เอาแต่เมืองเด้อนี่สองขายกเป็นยังไงเดือดซ้ำไหน
บ่ทันเลยจังหวะมันก็โดดแห้งแต่ว่ามัน
นี่ครับ
ขาไข่ออก
เอาโอ้โดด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 อืมปลามันโดดออกข้างนอกอะไรครับผลย้อนลงสองขาหนึ่งนะครับนี่ ปลาได้นี่มีแต่ใส่สี่เส้นใส่หาเส้นเลยครับ ปลาห้องเหรอครับนี่ยามแรงสีคำมาปลาห้อง อยู่ฝั่งตรงขามเนี่ยห้องว่าเป็นอึ้งครับว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าเลยนี่ ไปครับ คุณนะคุณนะคุณนะครับ ได้อีหลีเลยครับคุณนะคุณได้เป็นได้คุณนะ โอ้คุณ
มันจะไหนต่างคล้ายดิ
เอาคุณตา สองขายกแล้ว โอ้สะดุ้งคุณตาของแล้วครับโดดออกกับพ่อสะโดดเอาโดดออก
เอาได้หลายบ่ได้
คุณครับเสือสมกับพ่อเสือสมครับ
มันเป็นจังมันจังเก่ง เนาะคนไทย
โอ้ ปลาเพิ่นไข่แล้วโตเบาแล้วโดดเก่งแล้ววะดิ โอ้นี่ครับนี่ครับมึงเอามึงกันไปยาวๆครับนี่ได้เลย อ้าวตายครับมา ครับ มันเพิ่นตีฟ้องใส่กันเลยครับเนี่ย ถุงแงงเพิ่นตีฟ้องไข่ไข่ผสมไข่ผสมยังกันเลยเนี่ยฟ้องนั่นนะ โอ้คนนะ อู้ ฮะ โอ้ยหลุดออกหมดเลย
ขาดค่ะ
มันติดเอามันขาดบ่สะดุ้งอ่ะ
ขาดแล้ว
โอ้ มีหนังยางอยู่บ่หนังยางมัด เอาครับนี่ สะดุ้งขาดก็ยกเอายกเอาครับบนนะ โอ้ เอา ซ้อมสะดุ้งก้อนครับซ้อมสะดุ้งก้อน เอาครับ
สะพานขาดก็บ่ได้ไปเลยบ่ ถ้าขาดไปยากเนาะ อะไร
อื
มีหมองยืนได้บาดจังหน่อยรถมา
ม
คนเห็นคลิป
<laughs>
เก็บเห็ดกับเบิ่งน้ำคลิปน้ำหยางนี่เด้
ลงเงินย้อนหลังตัวครับบ่บ่ได้ลงเงินมือที่ปลานี่เด้
ลงลงมันที่ ไปลงมัน ไปตัดต่อก่อนบ่
แม่นครับ ยังมาถ่ายนี่ก็ถ่ายหลายคลิปต้องซอยออก โอ้
เอาเอาเอาถ่ายเอา
จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้โอ้ยมึงครับเพิ่นเฮ็ดนะ คุณตาคุณคุณตาคุณตาคุณตาเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ
ตากับคุณยายน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะคุณตาเป็นคนยกคุณยายเป็นคนตักครับ พุ่นน่ะ ได้ทุกปากครับสะดุ้งอยู่นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า สะดุ้งห้าปากพุ่นนะ พุ่นน่ะดงๆทั้งพุ่นครับพุ่นน่ะ โอ้ เอาเอารุ่นนี้นี่ครับสองขานี่ครับ สองขานี่ อืม สองขากับสองขาเถอะ เอาคุณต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 า โอ้ยคุณยายนั่งเก้าอี้ตักปลาเลยคุณครับ เอาครับ โอ้คุณนะคุณนะ เอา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  ทางนี้กับพ่อทางนี้ครับมานี่ เอาคุณตากับพ่อคุณตามานี่ โอ้จังหวะต่อเนื่องครับจังหวะต่อเนื่องปลาขึ้นครับยกเอายกเอา เอาครับถือใจคลิปนี้ กดติดตามกดแชร์ให้เด้อนุชโกชาแนลครับเนี่ยครับ บรรยากาศครับเอา โอ้ยยกโดดออกแล้วครับตัวบักใหญ่เลย เอาคุณตาคุณตา โอ้คุณตา เมืองกันไปเรื่อยๆครับเมืองกันไปยาวๆครับ เมืองแอคชั่นครับการทำมาหากินครับครับม่วนครับม่วนม่วนม่วน เอาจังหวะนี้ ยก โอ้
ถ้าผู้ข่อยเมียแน่ว่าซั่น อยากออกมาแล้ว
เออนี่
เอาเลยซุ่มเที่ยวถือจังหวะยก ก็ดีมองยกก็ดี
เอาครับ มึงไปถูกจังหวะครับ โอ้คุณตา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 โดดออกแล้วคุณตาโดดออกแล้วโอ้ย เอารุ่นสองขาครับนี่ สองขาโดดออกแล้ว อืม นอนนอนนอนนอ ปลาขึ้นครับว่าเอ่อประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยครับปลาแลนครับ แลนบักคักเลยครับช่วงนี้ ยามค่ำๆครับใกล้ค่ำแล้วล่ะครับเนี่ย เอา
สิบ่เอาคือว่าแหละเนาะ
<laughs> ฮิว อุ้ยปลากำลังแลนครับมันอยู่ข้างนอกดีดออกโลดเพิ่นว่า เสียเวลา เอาคุณยาย โอ้คุณยายนั่งเก้าอี้ตักปลาครับเมืองเพียงเพียงพี่น้องเมืองนี้ผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าครับเมือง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 คน
เอาตัวส้มมันลง
คนนะคนนะ อือฮึ อือฮึ
เอาลงเลยตัวนี้
ดีดออกโลด
มา
เอาสองขากับสองขาเถอะเอา โอ้ เอาคุณตาคุณตา คุณตาคุณตา
ค่ะตามมันแห้งๆไปใส่กันยา
โอ้
เฮ้อ พูดตัวหนึ่งหอยอยู่ทางไม่ใหญ่ ไข่
ปลาเดือดย่างแห้งเลยครับ อืม ได้คักได้แน่ได้คักได้แน่
ปลาเล่นจะตั้งโดนหลาย เห็นบ่นาง
เอาคุณตา คุณยายบอกอย่าแส่โดนหลายขาสะดุ้งนั่น
เอาขา
คองคองคองโอ้ยของซ้ำ
แม่นกับของรถ
โอ้โดดออกแล้วนะ เอา สองขา เอาครับโอ้คุณตาคุณยายคนนะ เอาครับ พอสนิทก่อนนะครับเนาะนุชโกชาแนล ขอบคุณหลายๆครับ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับมาจังหวะส่งท้ายส่งท้าย ส่งท้ายกับไม้เด็ดโอ้ย
อ้าวโทษโทษโทษ
ไอไอเพื่อนว่านก็มันมีต่อครับหมองนี้ เมนต่อต่อ เมนทำเป็นต่อ
พอได้อยู่ดอกเอาลงสองขา
บ่สองขาได้อยู่ครับปลากำลังเรียน
อย่าเอาลงไปเลยมันสิพาดอย่าให้มันพาดลง้ไปนี่นี่นี่เอาไว้
โอ ครับ
นี่เอาไว้สร้างน้ำข่อยนี่แต่ว่าสะดุ้งเจ้ามันใหญ่แน่เรา
คนน่ะคุณยาย
คันสะดุ้งเจ็ดศอกกันลงได้นี่คือซ้ำขึ้นข่อยนี่
สวัสดีครั
เอาลงขาเดียวตี้มันก็ถืออยู่ดอกถือโลดมันมีหม่องไปเด้กับเจ้าลงขา
บ